เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูฮะมาแล้ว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 โอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
มากินข้าวซอยด้วยกันเจ้า
ใช้มาม่าทอดด้วยทุกคนนี่ โอ้โหเป็นไงเยี่ยม วันนี้มาซื้ออะไรคะ ซื้อไก่เหรอคะ ไก่ไม่มีค่ะวันนี้ไก่หมดค่ะมีแต่ถุงเท้าเอาไหมคะ ถุงเท้า เอาไก่เหรอแป้งหมดค่ะวันนี้น้ำมันก็หมดก็เลยไม่ได้ทอดขายค่ะมีแต่ถุงเท้าขายได้ไหมคะก็คุณใส่ชุดนักเรียนแล้วคุณจะขับรถไปโรงเรียนใช่ไหมคุณก็ต้องใส่ถุงเท้าสิคะ อ้าวไปแล้วเหรอ สี่สิบบาทค่ะ ไก่หมดค่ะ แต่อยากกินใช่ไหม งั้นเอาตังค์มาร้อยหนึ่ง บ๊ายบายสวัสดีฮะพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
ส่งน้องบีบีเสร็จเรียบร้อยไปอยู่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วฮะแล้วเมื่อเช้าน้องบีบีก็พูดถึงไก่ทอด เรายังคิดเมนูไม่ได้เลยตอนแรกอ่ะแต่พอน้องบีบีพูดถึงไก่ทอดปุ๊บเราเลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำไก่ทอดนานแล้วเราจะทำไก่ทอดซอสเกาหลีทุกคนและสิ่งที่จะมากินคู่กันนั่นคือสิ่งที่แม่บุ๊กเคยพูดในคลิปหลายคลิปแล้วเขาอยากทำเขาเป็นคนเหนือไงเขาอยากกินข้าวซอยใช่ไหมแล้วมาม่ากรอบมีอยู่คลิปนึงที่เราทำแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยอ่ะก็เลยจะทำข้าวซอยมาม่ากรอบไก่ทอดซอสเกาหลีฮะทุกคนโอ้โหเราจะไปซื้อสินค้าที่ไหนวันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยทุกครั้งที่เราซื้อของอ่ะราคาแพงมากข้าวของแพงมากทุกวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ทุกอย่างคือขึ้นราคาหมดเลยทุกคนแบบน่าใจหายขึ้นแบบสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
เรามีร้อยหนึ่งเหมือนเรามีอยู่ยี่สิบบาทอะทุกวันนี้ทุกคนโอ้โหแบบแพงมากแต่วันนี้เราจะไปซื้อสินค้าที่ที่หนึ่งทุกคนจะเป็นที่ที่ไหนนะฮะเดี๋ยวตามไปดูแล้วกันทุกคนรับรองว่าราคามหาชนฮะราคาแบบจัดเต็มลดแหลกแจกแถมนะฮะไปฮะ
อืม
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่โลตัสเรียบร้อยแล้วแล้วก็แต่วันนี้ที่เรามาที่โลตัสเพราะว่าเขามีแคมเปญสินค้าราคามหาชนล็อตใหม่นะทุกคน
อืมจะบอกว่างบหลักพันอยู่ได้หลักเดือนเลยนะคะ
เราเลยมาที่นี่เพราะว่าช่วงนี้ข้าวของแพงขึ้นเยอะมากเราซื้ออาหารเนี่ยที่เราจะพูดทุกครั้งเลยนะว่าเราแบบซื้อทีนึงเนี่ยสามสี่พันบางคลิปแม่งไปถึงแปดพัน
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ อืม ถูกต้องใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่เนี่ยเขามีแคมเปญสินค้าราคามหาชนเราก็เลยต้องมาเพราะว่าเราอาจจะแบบว่าจ่ายแค่แบบ
อืม ถูกต้อง
สองพัน แล้วอาจจะอยู่ได้สองเดือนเลยก็ได้มีทั้งสินค้าอุปโภคแล้วก็สินค้าบริโภค
ก็เหมือน ล็อตใหม่หลากหลายกว่า สี่ร้อย รายการเลยนะคะ
สี่ร้อยรายการ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเยอะมากวันนี้เราก็เลยว่าจะมาช้อปปิ้งที่นี่เลยทุกคนเพราะว่าเนื่องจาก
ใช่ข้าวของใช้ในบ้านหมด หมดแล้วค่ะทุกคน
เกลี้ยงฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาช้อปปิ้งแบบนี้ด้วยตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงปรับตัวพอน้องบีบีไปโรงเรียนเราก็ว่างอ่ะพอเราว่างเสร็จเราก็แบบซื้อของเข้าบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยราคามหาชนแบบนี้ระยะเวลาแคมเปญที่ลดราคานะฮะทุกคน
ถูกต้อง ใช่ อืม ตึงยาวไปจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย
ระยะเวลายาวนานกว่าเก้าสัปดาห์เลยฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้ไหนๆเราก็มาที่โลตัสแล้วเราจะพาเพื่อนๆดูว่าสัปดาห์นี้
อืม นี่เลย อืม มีอะไรลดบ้างคะ
เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะก่อนที่เราจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารในวันนี้ไหนๆก็ว่างแล้วพาเพื่อนๆดูเลยแล้วกันว่าสินค้าสี่ร้อยกว่ารายการเนี่ยเราจะยกแบบคร่าวๆมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าสัปดาห์นี้มีอะไรลดบ้างนะคะ
อ่าในสัปดาห์นี้นะฮะไป
อืม เริ่มจากอันนี้เลยนะคะทุกคน
หนึ่ง หนึ่งในแคมเปญที่ลดราคา
หนึ่งแถมหนึ่งแชมพูบวกครีมนวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในร่วมแคมเปญนะทุกคนสินค้าราคามหาชนนะอันนี้เป็นฟอเรสแชมพูสำหรับผมขาดหลุดร่วงอันนี้เดี๋ยวซื้อให้แม่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนรักเส้นผมมากทุกคนจำได้ไหม
แม่ไอ <laughs> ใครเคยดูคลิปที่เฮียตัดผมแม่บ้าง
ใช่
เฮียตัดดีๆไปโดนผมแม่นะ
อืม
ม้าบอกเองแล้วนะทำอะไรเป็นเล่นนะไอ้บาสนะ มันแกล้งม้าเนี่ยมารู้
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ไป
ไปเลย กูโกรธมึงจนวันตายอ่ะ
เออกดไปเถอะ อันนั้นคือเขารักผมเขามากเลยนะซื้อไปให้เขาน่าจะดีใจนะ
ใช่ห้ามทำอะไรเลยนะได้ค่ะ
อันนี้จากราคาสองร้อยกว่าบาทเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไปต่อมีอะไรบ้างของใช้ในบ้านอะไรหมดบ้างครับวันนี้
คัตเตอร์บัตค่ะ
อ้าวเจอมาอันนี้ก็อยู่ใน
อันนี้เลยอยู่ในแคมเปญนะคะทุกคนสองชิ้นสิบเจ็ดบาทค่ะ
ราคามหาชน เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดบาทเท่านั้น
สิบเจ็ดบาทสองชิ้นอันนี้ให้บีบีเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกคะอันนี้ โอ้ยมีเบรกด้วย
ฟ้าโฟมล้างหน้าลดราคา ทุกคนเหลือเก้าสิบเก้าบาท
<laughs> บีโอเล เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ เคล็ดลับหน้าใสนี่เลยค่ะทุกคน
เคล็ดลับหน้าใสไปจะบอกว่าคลิปนี้เหมือนตามใจแม่บุ๊กหนึ่งวันอะเหมือนพาแม่บ้านอะมาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งความสุขของแม่บ้านนะบุ๊กจะบอกให้ทุกคนจริงๆ
<laughs> ความสุขของพลาดคือการได้หยิบทุกอย่าง
ใช่ใช่
มาถึงโซนของนมนะของน้องบีบีมีไหม
โอ้ย ป๊าป้า
ร่วมรายการมีไหมโอ้โหกล่องเบ้อเริ่มเลย
เหลือแค่สองพันห้าสิบเก้าบาททุกคนอุ๊บ
หนักไหม
จากสองพันสองร้อยแปดสิบแปดเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เหรอ
อยู่ได้เป็นเดือน นี่ทุกคนลูกบ้านไหนเอ
โอ้โห
ยี่สิบหกโกนะคะ ตุนไว้เลยค่ะ
ตุนไปเลยนะแต่เราใช้อันนู้นแล้วเนอะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคไปต่อครับมาเดินไปไม่ถึงไหนฮะวันนี้ตามใจแม่บุ๊กหนึ่งวัน
ป๊าป๊านี่
อะไรคะอันนี้
Nestle Boost Fiber ค่ะ ใยอาหาร
อันนี้คือลดราคาไหม
ทำให้อิ่มง่าย ทำให้อิ่มเร็ว เหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทจากแปดร้อยแปดสิบห้าบาทคุ้ม
อ๋อ เฮ้ยลดไปเยอะมากเลยเอาหมดเลยวันนี้
ใช่ เอาค่ะ ไว้กินตอนเช้า
คลิปนี้อยากจะตั้งเป็นอะไรป่ะ vlog หนึ่งวันพาแม่บุ๊กไปช้อปปิ้ง
มันเป็นสิ่งที่เราแบบอยากบอกต่อทุกคน เพราะว่าบุ๊กเชื่อว่าแม่บ้านทุกๆคนนะจะต้องแบบซื้อของเป็นเดือนเหมือนกัน คงไม่มีใครแบบว่าไปซื้อบ่อยๆอ่ะป๊าป๊าอืม
อ่าอ่างั้นตามใจวันนี้ตามใจวันหนึ่งน้ำหมดไหมมามะ
ไป ป๊าป๊าสามชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้โห
รีบสิรออะไร
<laughs> มา อ่ะเราเป็นสามีเราช่วยเขายก นี่มันช้อปปิ้งหนึ่งวันของมาม่าปะเนี่ย
มันคือสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สนุกเขาทุกคนดูดิเราเดินตามอย่างเดียว
ให้บีบีไปโรงเรียนป๊าป๊าเหลือสามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทอ๋อช่วงนี้บีบีโรงเรียน
ใช่ ถูกต้อง
ต้องกินนมกล่องด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีก
โฟร์โมสเอเมก้าค่ะ
อันนี้ก็เข้าร่วมโครงการสินค้าราคามหาชน
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
แพ็คนี้นะทุกคนทั้งหมด สิบสอง กล่อง แค่หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
โอ้โห
อันนี้ลดราคาป๊าป๊า
เหมือนเพื่อนๆได้ช้อปปิ้งไปในตัวด้วยเนี่ยไปช็อปกับเราด้วย
น้ำเต้าหู้ผงนะคะทุกคนเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อันนี้มาจะเอาด้วยไหม
กินกลางคืนก่อนนอนอุ่นๆ
อันนี้มองหาอะไรอยู่คะ
อืม โกโก้ค่ะบุ๊ก
เมื่อกี้ซื้ออันนี้ไปแล้วนะน้ำเต้าหู้นะ
ใช่
เอาดัตโทโก้ด้วย
ใช่ กินตอนบ่ายๆป๊าป๊าจากสองร้อยกว่าบาทเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอยู่ได้เดือนหนึ่ง
เจออีกแล้ว
ยี่สิบบาท
อันนี้คือ
ให้บีบีทานตอนเช้าไปในรถนะคะ ง่ายๆ สะดวกสะดวกกับนมหนึ่งกล่อง
ทุกอย่างที่เราซื้อมีเหตุผลหมด
ถูกต้องใช่
อ่าไปมาถึงเมนูข้าวซอยมาม่ากรอบของเราวันนี้ต้องใช้อะไรด้วยวันนี้ใช้ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสหมดทุกคนซื้อเครื่องปรุงด้วยค่ะ
แล้วมี มีตึงราคาไหมซอสปรุงรสวันนี้อ่าแล้วพาไปดูฮะ
มี นี่ค่ะ
อันไหนคะ
นี่เลย
เท่าไหร่คะขวดนี้
ยี่สิบบาท
ทุกคนตอนนี้คือแม่บุ๊กช็อปหนักมาก
ขอเพิ่มอีกสองพัน
ยังไงก็คุ้ม
ไม่ลดอ่ะ เพิ่มอีกสองพัน
เอารถเพิ่มอีกสองคันโอ้ไม่เป็นไรทุกคนเพื่อครอบครัวเรายอมได้วันนี้ใช้น้ำจิ้มอะไรคะ
นี่ป๊าป๊าพันท้ายลดราคา น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งนะคะ เหลือแค่ห้าสิบสามบาททุกคน
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ใช้มาม่าเกาหลีแบบไหนคะ
อันนี้เลยค่ะ
คือแบบนี้เอาไปทอดใช่ไหมมาม่า
ใช่ใช่ใช่ทุกคนที่ทุกคนถามนี่วันนี้เราใช้เส้นอันนี้เลยค่ะ
อ๋อ แบบนี้เลยเนาะ
อันนี้ก็ลดทุกคนสองชิ้นเจ็ดสิบห้าบาท
และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดในการทำวันนี้เราจะมีใช้อะไรบ้างข้าวซอย
นี่นะคะพริกข้าวซอยนะคะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
พริกแกงข้าวซอยค่ะ
พริกแกงข้าวซอยเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยเมื่อก่อนต้องตำเองใช่ไหมก็ต้องใช้กะทิด้วย
สำเร็จรูป ถูกต้อง ใช่ ใช้กะทิวันนี้เราทำข้าวซอยแห้งเราจะทำแบบคลุกคลิกนะคะ
น้ำขลุกขลิก
ถูกต้อง
โอ้โห คือเมนูนี้แม่บุ๊กตั้งใจมากเพราะว่าเขาเป็นคนเหนือพูดแบบภาษาเหนือเลยพูดยังไงนะเหมือนถึงข้าวซอย
วันนี้ค่ะจะมาแฝงข้าวซอยกันเนอะข้าวซอยแห้งน้ำคลุกคลิกเอาใส่น้ำน้อยเดียวกับปอ
มีกะทิด้วยใช่ไหมโอเคไปต่อครับ
ใช่ค่ะ น้ำมันค่ะทอดเส้น
น้ำมันทอดเส้นวันน้ำมันวันนี้เราใช้น้ำมันอะไรคะ
เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ
อ่าได้ให้เขาเลือกวันนี้
น้ำมันมะพร้าว
อ๋อเราจะทอดไก่แบบนี้ใช้น้ำมันอะไรคะ
วันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวของโลตัสไหมคะลองดูไหมคะ
ได้ค่ะมา
ต้องใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ
โอเคได้แล้วมันมันมีน้ำมันกล้วยอะไรอย่างเงี้ยมั้ยน้ำมันกล้วยน้ำมันแอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
สองขวด
<laughs> ซอสที่เอามาคลุกกับไก่ทอดใหม่นะฮะนี่เขาเจอแล้วฮะนี่อันไหนคะ
โอป้าค่ะ
ยี่ห้อโอป้า
เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าซอสพริกโอป้าซอสเหมือนกินกับโอป้าเลยค่ะ
อ้าวลองดูแล้วป๊าป๊าเป็นโอป้าไหมทุกวันนี้เฮียเหมือนโอป้ามีคนบอกว่าเฮียกลับไปเซ็ตผมเหมือนเดิมอ่ะมามาปะโอป้าอย่างนี้ดีกว่าปะขอบคุณครับเฮ้ยล่าสุดทุกคนซื้อหนึ่งหลอดแถมหนึ่งหลอดด้วยโลตัสเขาตึงราคาไว้จริงๆนะฮะสมกับแคมเปญราคามหาชนนะงบหลักพันอยู่ได้หลักเดือน
หนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> ถูกใจแม่บ้านอย่างเขาแหละอ่าทุกคนมาถึงโซนน่องไก่ฮะนี่ครบจบในที่เดียวมาม้าวันนี้เราใช้น่องไก่แบบไหนคะ
นี่เลยค่ะ
เป็นน่องเล็กๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูเลยดีกว่าว่าข้าวซอยขลุกขลิกสูตรแม่บุ๊กทำยังไงนะฮะทำโดยคนเหนือเจ้าโอเคกลับบ้านไปดูแล้วกันไปไก่ทอดซอสเกาหลีแบบรวดเร็วเลยนะจะแบบหิวแล้วไม่ไหวอยากกินแล้วฮะมาดูฮะใส่อะไรคะอย่างแรก
ใช่ อืม เจ้า สามเกลือค่ะ
อ่าใส่สามเกลือลงไป
เออ
ซื้อมาจากโลตัสฮะอันนี้
ผงปรุงรสนะคะ
อ่าใส่ลงไปอ่าหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะฮะแล้วมันจะเป็นไก่ทอด
น่ากิน น่ากิน
ค่ะหมักค่ะ
ซอสเกาหลียังไงฮะวันนี้
ราดซอสค่ะ
อ่าอันนี้ซอสอะไรครับอันนี้หอยนางรมใส่ลงไปแล้วก็
ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสอันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
โลตัสค่ะ
อ่ารา
อันนี้ใส่หมดดิแล้วเหลือไว้ไหม
ราคามหาชนฮะคลุก
หมดเลยเหรอคะ
อ่าแล้วเราใส่แป้งทอดกรอบใช่ไหม
ไป
ใช่ค่ะ
ใช่หมักทิ้งไว้กี่นาทีคะ
สามสิบนาทีค่ะ
สามสิบ
อ่าโอเคหอมมากสามเกลอเดี๋ยวเราจะมาทำ
ซอสข้าวซอยนะคะ
ใส่เลยคะอันนี้
ใส่น้ำ น้ำมันลงไปค่ะ
น้ำมันมะกอกนะทุกคนเทลงไปหลังจากนั้นก็ใส่
พริกข้าวซอยสำเร็จรูปนะคะ
อ่าโอเคแล้วอันเนี้ยพี่แกงอันนี้แม่คิดว่าทำอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
อันนี้มันไม่ใช่คนเหนือนะไม่ใช่คนเหนือนะจะไม่รู้
อ๋อ
ใส่กะทิลงไปนะคะ
อ่า หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บใส่
ใส่ซอสปรุงรสนะคะ
อ่า
คนเชียงใหม่เลย
อ่าเป็นคุกคิกคุกคิกหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดเดียวคุกคิกน้ำเราจะไม่เยอะวันนี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนมาเดี๋ยวให้บิวชิมก่อนเพราะว่าบิวเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินข้าวซอย
เราต้องดมกลิ่น
นะฮะ
อ่ะ
ก่อนข้าวซอยที่ถูกต้องของบิวคืออะไรป่ะ
อะไร
กลิ่นน้ำหอมหอมเครื่องเทศเครื่องแกงเครื่องแกงอ่ะ
กลิ่นน้ำหอมหอมเครื่องเทศ อ่าดมแล้วหอมไหม
กลิ่นได้อยู่
แม่อยู่ข้าง
หืมกูบอกเลยเป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อม
กลับมาที่ไก่ทอดทุกคนเราจะเอาไปทอดแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะใส่แป้งสำเร็จรูปค่ะ
อ่าใส่แป้งสำเร็จรูปลงไปเป็นแป้งทอดกรอบนะทุกคนนี่อ่ามาเสร็จปุ๊บ ทอดลงไปเลยฮะนี่ฟู เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูฮะมาแล้ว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  โอ้โห น่ากินมากแล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรคะ
คลุกซอสค่ะ
คลุกซอสเกาหลี
ใส่ซอสลงไปนะคะ
อ่าแค่นี้เองทำขายได้เลยทุกคนนี่ฮะแค่นี้เองเสร็จแล้วก็โรยงาเลยเอาไม่เอามือแบบคลุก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 อย่างนี้เหรอ
โรยงา ไม่ค่ะ
เอาแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนหน้าตามันออกมามันก็จะประมาณนี้ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ามาขอชิมก่อนดีกว่า ไปจัดจานครับทุกคนไปฮะ
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best.
ขอภาษาเหนือสักประโยคหนึ่งเกี่ยวกับเมนูนี้แบบเชิญชวนเพื่อนอะไรเงี้ยให้เพื่อนมากินอะไรเงี้ย
มากินข้าวซอยด้วยกันเจ้า
เอาแค่นี้ <laughs> มากินข้าวซอยด้วยกันเจ้าและอร่อยมากๆภาษาเหนือ
ลำแป๊ะแป๊ะ
ลำแต่แต่อ่าข้าวซอยคุกคิกบีบมะนาวก่อนใช่ไหม
อื ม อือหือ
เต็มตัวเลยจ้านี่ กรอบมากเลยอ่ะเห็นน้ำพอแล้วเหรอมีอีกไหม
อืม มีค่ะ
อยากเติมน้ำอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นน้ำขลุกขลิกไงคะข้าวซอยแห้งอะป๊าป๊า
ปกติข้าวซอยมันจะแบบน้ำล้นเลยเนอะแล้วมีน่องไก่ใช่ไหมเป็นน่องไก่สีเหลืองๆนะทุกคนแต่วันนี้คือน่องไก่ทอดซอสเกาหลี
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ อืม
แม่ น้ำพริกอ่องเมื่อไหร่มา ขอโทษด้วยนะครับน้ำพริกอ่องนะฮะ อยากให้เราทำอร่อยไหม
อืม
ข้าวซอยมาประขอน้ำเลยไม่ต้องหกสิบหรอกราดไปเลย เฮ้ยคือดีมากอ่ะเหมือนข้าวซอยที่เขาขายเลยทุกคนผมอีกแล้วผมอีกแล้วผมอีกแล้วจะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนอ่ะไปทำมาม่าทอดแบบนี้วันนี้ถ่ายไม่ทันอีกแล้วตอนทอดก็คือเอามาม่าเกาหลีใช่ไหม
อืม เอาไปลวกค่ะแล้วก็คลุกแป้งแล้วก็ทอดค่ะ
แค่นี้เองแต่เป็นแป้งที่แบบต้องมีแป้งรสชาตินะเป็นแป้งที่มีรสชาติทุกคนฮะ
ถูกต้อง อืม
นี่ อือหือ อือหือ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูสิ ย้อยเลยอ่ะ อือหือ น่องไก่ก็แบบ ไก่มันจะมีความหอมที่เราไปหมักหมักสามเกลือทุกคนแล้วมันจะกรอบแล้วก็ได้รสชาติจากซอสเกาหลีนี่ทุกคน ข้าวซอยของแม่บุ๊กดูน่ากินไหม ใช้มาม่าทอดด้วยทุกคนนี่ ลำแต่แต่ไปเลยค่ะ โอ้โหเป็นไงเยี่ยมทุกคนเอ้ย
อืม
ใส่ผักด้วยนะต้องกินกับผักกาดดองด้วยใช่ไหม original กับหอมแดงใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ หอมแดง
มากินบ่อยไหมตอนอยู่เชียงใหม่
มาชอบมากมาชอบเส้นกรอบด้วยแบบป๊ามาไม่ชอบเส้นข้าวข้าวซอยเส้นกรอบ
ชอบข้าวซอยอะไร ข้าวซอยจริงๆมันจะเป็นเส้นแบบ นิ่มๆเหมือนบะหมี่อย่างนี้เหรอ
อืม แล้วก็โรยเส้นกรอบข้างบนแต่ว่าม้าเวลามาไปสั่งมันก็จะบอกว่าเอาแต่เส้นกรอบใส่น้ำ
อืม
อืม
อร่อยอ่ะปะปะว่าราดอย่างนี้มามะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะที่โลตัสไปที่เดียวครบ
จบ
จบ
อย่าลืมไปช็อปสินค้ากันที่โลตัสนะฮะทุกคน
กับแคมเปญลดราคาช่วยคนไทยนะคะ
อ่าโอเค
โอเคมากเลยนะป๊าป๊า
มาเอ้ย นี่ ดู น้ำอย่างนี้ย้อยๆพูดจริงนะ
มาเรียกมาได้แล้วค่ะให้แม่มาชิม
มาทำอร่อยกว่าแม่อีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย แม่ยืนอยู่
แม่มาเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้แม่
แม่ยืนอยู่พอดี อือหืออ่านี่ทุกคนมาดูฮะ
เสร็จอ่ะ
อ่าเส้นด้วยเส้นด้วยเส้นนี้สำคัญที่สุดเลยตอนเนี้ย
ใช่
มันกรอบมากทุกคนดูสีดิ อ่ะเป็นไง
ม้าปรุง
อาหารเหนือมีอะไรกันทุกคนเนี่ยอยากรู้อ่ะ
เหนือความคาดหมาย
เดี๋ยวความคาดหมาย <laughs> เอาไปหนึ่งมุก
นี่ไงคะใหม่ ป๊าป๊าใหม่
เออเรื่องเรียกหาไม่ทำไม
อือหือ
อันนี้ใช่ไหมกิน
อืม
แม่
เมื่อกี้คุยกับพี่มนต์คุยกับพี่มนต์เรื่องออกลูกพี่มนต์ที่มาทำผมบิวอะเขากำลังจะคลอดเดือนหน้าเขาถามมาว่า
ที่ อ่า เป็นช่างทำผมของบิวทุกคน
ลูกคนไหนคลอดยากที่สุดมาก็เลยบอกว่า
อืม ไอ้บาส
ไอ้บาสไงมันไม่ได้มาแบบธรรมดามันมาแบบจรวดอะ มันมามันพุ่งตรง มันพุ่งออกมาเลยอะ ยากมากบาสออกลูกยากมาก
ยาก ยากเลยใช่ไหม
ยังไงอะคะแม่
โอ้โห
แต่แม่เก่งมากทุกคนแม่คลอดแบบธรรมชาติ
อยากอยากจะเล่าให้ ให้เป็นร้อยๆรอบอะให้คนทั้งโลกได้รู้อะ
ว่า
ว่าบาสคลอดยากมาก
เรารักลูกไหม
ไม้ถามเองดีกว่าเองรักแม่ไหม
รักมากตอนนี้แม่ห่วงคนไหนที่สุด
บาสก็มีครอบครัวแล้ว
อ่าบิวก็มีมีคนดูแลแล้ว
อืมแต่โบน่ะยังไม่มี เพราะฉะนั้นห่วงที่สุดก็คือโบ แต่บาสก็ห่วงห่วงอยู่ห่างๆบิวก็ห่วงอยู่ห่างๆ
อืม อืม
แต่ละคนมีคู่แล้วเผลอๆแต่งพร้อมกับบิว
อืม เฮ้ยจริงปะเนี่ยอุ้ยแม่พูดแล้วแม่ประกาศแล้วนะว่าเผลอโบแต่งงานพร้อมกับบิว
<laughs> เพราะว่ามาจะได้ไม่ต้องกังวลไง
เนอะแต่งพร้อมกันก็น่าสนุกเนาะโอ้โหวันนั้นคงสนุกอะแต่เอาเมนูวันนี้ก่อนโอเคไหม
อร่อยมากอร่อย
ข้าวซอย
อร่อย
เฮียไม่คิดว่าบุ๊กจะทำข้าวซอยได้อร่อยกว่าแม่
แต่
อุ้ย
แม่ช่วยปรุงป๊าป๊า ทุกคนแม่ช่วยปรุงนะคะ
ไปละ
อันนี้บุ๊กไม่ได้ทำเองนะคะ
มาไปละ
ไม่ถามเอ้ยปรุงจริงไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แม่ปรุงแม่ปรุง
ไม่น่าเราออกมากลมกล่อมมากเลยอะ
มา
มันต้องรสนี้แหละน้ำไม่ได้หวานเห็นป่ะมันพอดี
คน คือมันเป็นข้าวซอยที่แบบเฮียไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอะ
ไปถึงเชียงใหม่ก็ยังไม่วาย <laughs> อะไรที่ทำเองมันภูมิใจอยู่แล้ว
ทุกคนมามาดูนะแล้วใช้น้ำข้าวซอยเนี่ยราดอย่างเงี้ยแม่
อืมกินเข้าไป
ดูดิ
อร่อยนัว
อืม
ไก่ทอดถ้าไม่หมักก่อนทอดจะไม่อร่อยอย่าลืมไปช็อปสินค้ากันที่โลตัสนะทุกคนเป็นแคมเปญลดราคาช่วยคนไทยฮะสินค้าราคามหาชนล็อตใหม่สินค้ามากกว่าสี่ร้อยรายการ
โอ้โหไปเลยชอบกัน
อืม
ที่ตัดและตรึงราคายาวนานกว่าเก้าสัปดาห์นะคะ
อืมเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะฮะ
อืม
ตึงยาวกันไปจนถึง ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทุกคน
ยี่สิบกรกฎาคม
โอ้โห
ต้องค่ะ
ยาวนานกว่าเก้าสัปดาห์
อย่างนี้ต้องซื้อมาตุน
ใช
คือแม่รู้ป่ะวันนี้บัดไปอ่ะ
่
อืม
บุ๊กช็อปแหลก
ดีมาก
ซื้อแหลกเลยราคาไม่เหมือนกับที่เราไปซื้อแบบว่าปกติอ่ะเออคือช่วยคนไทยได้เยอะเลยโลตัสนี่ขอบคุณจริงๆนะฮะทุกคน
ทั่วไป ของเขาถูกที่เนี่ย
อืมสวัสดีธนินเอสด้วยนะครับมาแล้วครับธนินเมื่อกี้บอกว่าเดินผ่านตอนมีจานเต็มๆเลยใช่ป่ะ
สวัสดีครับ ใช่ดิ
เดินผ่านไปแป๊บเดียว
ก็เฮียไม่เคยเรียกอ่ะ
โอ้โห
เฮียไม่เคยเหลือให้ดูดิเหลือให้อย่างเงี้ย
อันนี้หยิบ
นี่ไม่เหลือให้ด้วยนะเดินมาเจอ
อ่ะธนินกลับบ้านเลยก็ได้
เฮ้ยน้ำน้ำ
นี่ยังไม่มีใครเอาอะไรลงไปเลยกินได้เลยไก่ทอดมันจะไม่ค่อยกรอบแล้วเพราะมันนานละแต่อยากให้กินไอเนี่ยมาม่ากรอบข้าวซอยแห้ง
น้ำน้ำน้ำ
อ๋อโอเคผมกินไก่กัน
อิ่มเลย
ลุ้นมากเลยอ่ะนี่บอกเลยนะบุ๊กทำอร่อยกว่าแม่เยอะเลย
จำไว้เลย จำไว้นั่น
เป็นการหยอกแล้วเขาของในครอบครัวทุกคนเป็นไงโอ้
อือหือ
เป็นไง เหนียวหนึบแล้วราดน้ำข้าวซอยอย่างนี้ธนิน
เนาะอืมที่อร่อยจริงนะเนี่ย คือผมไปกินที่เกาหลีมา
นี่เพิ่งกลับมาจากเกาหลีเมื่อวานเลย
ใช่ จะบอกว่ารสชาติของเฮียเนี่ยเขาเรียกว่า
ไม่ได้ใกล้เคียงเขาเลยใช่ไหม
อือหือไม่ได้ใกล้เคียงแบบตะกรุดเลยอะ
ไม่ได้เรื่องเลย
ธนินคิดว่าหยิบจานแล้วไปทิ้งข้างนอกก็ได้อ่ะตอนนี้แม่บุ๊กทำอะไรคะ
วันนี้จะทำโกโก้หนึบให้ทุกคนกินนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกิน
กินหวานค่ะ
นี่ทุกคนเป็นวัตถุดิบที่เราซื้อมาจากโลตัสนะฮะที่ซื้อมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เอามากินทำโอ้ย
ใช่ โกโก้หนึบค่ะ
โกโก้หนึบ
ไม่เป็นเบาหวานให้มันรู้ไป
ใช่ แม่โกโก้หนึบ
คืออะไรโกโก้หนึบ
เดี๋ยวมาทำให้ดูค่ะ
นี่ทุกคนโกโก้หนึบของแม่บุ๊ก พอมาเอ้ย
ไม่เป็นเบาหวานไม่เลิก
อ่าชวนเพื่อนดูเสร็จแล้วใส่นม
ใช่ค่ะส่งให้ทุกคนกินนะคะ
เราไม่ค่อยได้ทำขนมหวานนะทุกคนนานๆทีแม่บุ๊กก็ทำขนมหวานใช่ไหมอันนี้เขาไม่เรียกขนมหวาน่นี่เขาเรียกว่าเครื่องดื่มหวานๆใส่นมลงไป
ใช โกโก้หนึบถูกต้องค่ะ
นี่ แล้วมันจะทำยังไงอันนี้คือที่เขาขายอย่าบอกนะเป็นแบบเนี้ยที่เขาทำหนึบๆอ่ะ
ก็เราผสม ถูกต้องไหมอันนี้โกโก้หนึบโรยข้างบนอย่างนี
โอ้โห้ โกโก้หนึบ
ถูกต้องค่ะ
แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็คนกิน
อ่ะเอาให้แม่ด้วยให้แม่ด้วยแก้วหนึ่ง
อืม
โอ้ยแล้วมันใส่ไม่ได้แม่จะให้ใส่น้ำไหมนี่อะไรนะ
อ่าโกโก้
น้ำ
ข้าวซอย
หนึบค่ะ
ควย
อ่ะโกโก้หนึบว้าว
เอายัง ได้ค่ะแม่หวานไปไหมคะ
เฮ้ยทุกคน
อร่อย
ตั้งแต่ทำรายการอาหารมาไม่เคยมีครั้งไหนที่กินเสร็จแล้วแม่บุ๊กทำอะไรอย่างให้กินเลยนะ
<laughs> ใช
นี่ครั้งแรกนะเนี่ย
่นี่ไงก็บอกแล้วว่าเราไปเจอสินค้าราคามหาชนค่ะทุกคน
อืมอร่อย
ซื้อกลับมาหมดเลย อะไรแม่ทะเลาะกับแมว
<laughs>
มันร้องอยู่นั่นอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
หืม ทำง่ายๆทุกคนใส่นมสดลงไปใส่ผงโกโก้แล้วก็
อืม นมข้นหวานนิดนึงใช่ค่ะ
นมข้นหวาน ที่เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วใช่ไหมเว้ยอร่อยอ่ะไม่ทำได้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้บาส อาบน้ำร้อนมาก่อนนะ
อย่างที่บอกทุกคนว่าข้าวของช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงสามเสียงที่ยืนยันเลยทุกคน
อืม อืม
ไม่ค่อนข้างละ
เพราะว่า เราเนี่ยซื้อของเข้าบ้านกันบ่อยมากถูกป่ะต้องซื้อของทำอาหารกันทุกวันเราจะรู้เลยว่าข้าวของช่วงนี้แพงมากยังไงก็อย่าลืมไปช็อปสินค้าที่โลตัสกันนะฮะทุกคนกับแคมเปญลดราคาช่วยคนไทยสินค้าราคามหาชนล็อตใหม่มากกว่าสี่ร้อยรายการทุกคนที่ตัดและตรึงราคายาวนานกว่าเก้าสัปดาห์นะทุกคนที่โลตัสสาขาใกล้บ้านเพื่อนๆนะอยู่สาขาไหนก็ไปที่นั่น
อืม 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 มากกว่าสี่ร้อยรายการนะคะ เก้าสัปดาห์ค่ะ อืม หรือ Lotus Shop ออนไลน์นะคะทุกคน
อ่าทุกคนลองไปดูเราไปมาแล้วคือซื้อได้เยอะมากวันนี้
อืม ถูกต้องค่ะ
แล้วสินค้าเขาแบบตรึงราคาให้เราด้วยอ่ะทุกคนแล้วก็ตรึงยาวกันไปจนถึงยี่สิบกรกฎาค
อืม ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
มสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย